สวัสดีค่ะทุกคนสบายกันดีไหมคะ พรุ่งนี้ก็วันทำงานอีกแล้ว รู้สึกว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่ายังมีงานให้ทำใช่ไหมคะ ให้นึกถึงตอนวันแรกที่เราไปสมัครงาน แล้ววันแรกที่เราได้งานใช่ไหมคะ เราดีใจขนาดไหน ก็พยายามทำทุกวันให้เหมือนกับวันแรกที่เราไปทำงานนะคะ ก็เราจะได้มีความสุขนะคะ ส่วนที่แอดเห็นน้องเบสก็ยังไม่สบายใช่ไหมคะ ก็น่าจะเป็นระยะสุดท้ายของไข้หวัดนะคะ ซึ่งอาการไอก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ แอดอยากจะตีมือน้องเบสมากเลยค่ะ น้องสั่งซื้อปาท่องโก๋มาทานใช่ไหมคะ คือปกติคนที่มีอาการไอนะคะ ก็พยายามให้หลีกเลี่ยงของทอดของมันใช่ไหมคะ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ น้องก็ต้องทานปาท่องโก๋พร้อมกับข้าวต้มใช่ไหมคะ ซึ่งก็เวลาเราป่วยเราไม่สบายเราก็อยากทานอยากทานโน่นอยากทานนี่นะคะ ก็แอดก็ขอส่งกำลังใจไว้ให้น้องเบสนะคะ พร้อมกับวิดีโอของดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกซากุระอีกแล้วค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมคะ ใกล้จะซัมเมอร์เป็นช่วงสปริงใช่ไหมคะ ดอกไม้ก็ออกดอกกันบานสะพรั่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะดอกซากุระ ดอกวิสทอเรียนะคะ ซึ่งปกติก็เป็นดอกไม้ที่แอดชอบมากๆเลยค่ะดอกวิสทอเรียจะมีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ อย่างที่แอดบอกไปคล้ายๆกับน้ำหอมอ่อนๆนะคะ ส่วนดอกซากุระจะไม่มีกลิ่นนะคะ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่ามีกลิ่นหอมอ่อนๆก็จะดีมากๆเลยค่ะ แต่ก็อย่างว่านะคะ ดอกไม้สวยย่อมจะมีไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ แอดก็ไม่ทราบว่าทำไมเหมือนกัน ซึ่งก็เห็นไปคะสวยมากก็ดอกไม้พวกนี้ก็ให้น้องเบสนะคะ ส่วนเรื่องรักคุณเท่าช้างนะคะ แอดก็รอทุกวันนะคะ เมื่อไหร่น้องจะได้ปิดกล้องนะคะ ถ้าเกิดว่าปิดกล้องเมื่อไหร่เผื่อช่องวันจะปล่อยละครของน้องออนเร็วๆนะคะ เพราะว่าเคมีคู่นี้คือสุดปังเหมือนกันนะคะ ก็รอวันไหนที่ปิดกล้องเผื่อพี่เพิร์ลจะพาน้องเบสไปเรียนตีเทนนิสด้วยกันนะคะ แอดก็แอบจิ้นคู่นี้อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องเบสแสดงละครคู่กับใครนะคะ แอดก็จะจิ้นให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าอย่างว่านะคะ การที่เราจิ้นให้เขาก็เหมือนกับว่าเป็นการ support เขาอีกทางหนึ่งนะคะ ยิ่งจิ้นมากเขาก็จะมีคนเข้ามาติดตามเขาเยอะใช่ไหมคะ ซึ่งพระเอกของเราก็หน้าตาหล่อเหลานะคะ หนุ่มใต้สุดหล่อนะคะ พร้อมกับสาวขอนแก่นนะคะ ซึ่งก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็รอดูทุกวันนะคะน้องเบส เรื่องนี้เราก็คงจะได้เห็นความสามารถของน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขี่ม้าหรือขี่ช้างนะคะ หรือว่าเป็นควานช้างนะคะ เพราะดูแล้วน้องน่าจะอยู่กับช้างนะคะ เป็นคนเลี้ยงช้างนะคะ ซึ่งก็น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะแอดจะชอบละครแบบนี้นะคะ ละครที่อยู่กับธรรมชาตินะคะ แอดจะไม่ชอบละครที่แบบผัวเมียเขาตีกันเพื่อแย่งมีมือที่3ใช่ป่ะคะ มาทำให้ครอบครัวแตกแยกประมาณนี้แอดก็จะไม่ชอบนะคะ มีความรู้สึกว่ามันเครียดอะค่ะ ก็แอดก็จะชอบละครที่แบบดูแล้วได้หัวเราะได้เบาสมองใช่ไหมคะ ตอนนี้เจ้าเบสป่วยก็ไม่ได้ไปซนที่ไหนนะคะ น้องไม่ได้ไป โปรโมทเพลงที่ไหนนะคะ ก็คงจะนอนอยู่บ้านนะคะ แล้วก็แต่แอดก็คิดว่าน้องเบสก็คงไม่ได้พักละค่ะ อยู่บ้านก็คงจะตัดคลิปตัดอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะตามประสาคนทำงานใช่ป่ะคะ น้องเขาก็คงอยู่นิ่งไม่ได้ จะให้เขานอนอยู่เฉยๆก็ยากนะคะ ก็ส่วนทางนี้แอดก็ฟังเพลงน้องเบสวนไปนะคะ ก็พยายามปั่นวิวให้น้องอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนน้องเบสก็ขอให้น้องหายป่วยเร็วๆนะคะ แล้วก็จะได้ไปโปรโมทเพลงที่โน่นที่นี่ที่นั่นนะคะ น้องจะได้มีรายได้เข้ามาเยอะๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ จะไปเตรียมตัวทำกับข้าวไว้สำหรับทำงานพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
แค่รักเธอ ยังชัดไม่พอใช่ไหม